สวัสดีค่ะ ใบเฟิร์นสุธิยาค่ะ ก็สำหรับวันนี้ใช่ไหมคะที่เป็นยังไงบ้างก็รู้สึกดีใจค่ะพี่ๆทีมงานน่ารักทุกคนเลยก็แรกๆก็เกรงๆนิดนึงเพราะว่าเป็นครั้งแรกนะคะพอถ่ายไปสักพักนึงก็รู้สึก relax ขึ้น วันนี้มาในแบบว่าลุคเซ็กซี่แล้วก็ดูเปรี้ยวนิดนึงดูแบบว่า strong strong นะคะ ถ้าส่วนไหนในร่างกายที่ชอบที่สุดใช่ไหมคะน่าจะเป็นขาค่ะเพราะว่าเราเป็นคนที่ขายาวมากเราเป็นคนที่ชอบใส่ขาสั้นแล้วก็แบบว่าขายาวอะไรเงี้ยเวลาเราเดินไปไหนมาไหนอะไรเงี้ยก็จะมีคนมองตลอดจนบางครั้งเรามีความรู้สึกว่า เราเป็นตัวแปลกมากอะที่มีคนมองเยอะมากแต่พอหันกลับมาดูอีกทีเวลาเราถามเพื่อนๆหรือถามคนใกล้ตัวอะไรเงี้ยถามว่าเขามองอะไรอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่ามองขาแกแหละอะไรเงี้ยค่ะ สำหรับใบเฟิร์นนะคะก็ขอฝากผลงานนะคะผลงานเพลงของใบเฟิร์นนะคะไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงทวงรักฝากลมแค่บอกลาน้ำตาก็ไหลนะคะชมฉันได้นะนะคะแล้วก็ซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะคะกับผลงานเพลงหนาวเพราะโสดนะคะแล้วก็รวมถึงครั้งแรกในการถ่ายนิตยสาร MAXIM นะคะกับใบเฟิร์นค่ะยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันค่ะ